ระหว่างวันนะคะ ก็มีการเติมแป้งนิดนึงนะคะ
ช่วงนี้นะคะไอวี่ก็มีปัญหาเรื่องผิวพรรณนะคะ เพราะว่าไอวี่นะคะ แพ้แป้งพัฟนะคะ ยี่ห้ออื่นนะคะ ไอวี่ก็ได้มาลองใช้แป้งพัฟยี่ห้อ Diacy นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะ ไม่ผสมรองพื้นนะคะสำหรับผิวหน้าสุดอ่อนโยนนะคะ ใช้ได้แม้กระทั่งผิวบอบบางและแพ้ง่าย เนื้อแป้งสกัดจากข้าวนะคะ บางเบา สบายผิวนะคะ ช่วยควบคุมความมันส่วนเกินนะคะ บนใบหน้านะคะ แล้วก็ช่วยการอุดตันรูขุมขนบนใบหน้าได้ดีนะคะ ตอนนี้นะคะ ไอวี่ก็ ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นประจำเลยนะคะ เราก็ทาระหว่างวันก็ได้นะคะ ปัดให้ดีเลยนะคะ แล้วก็ตบแป้งเบาๆนะคะ ตรงรอบดวงตานะคะ ก็ควบคุมความมันนะคะ อยู่ได้ดีเลยค่ะ ไอวี่ก็ขอแนะนำนะคะ Diacy ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์กับทุกปัญหาสุขภาพผิวได้ดีเลยนะคะ เพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบหรือว่าสนใจในผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ไอวี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะเพื่อนๆ